ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานติดตามหวังเหยียนเฟิงเข้าไปในเมืองเจียหลี่และไปพักยังโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับน้องสาวของหวังเหยียนเฟิง ท่านป้ากุย ข้ารับใช้ชาวมนุษย์ที่เป็นผู้ดูแลโรงเตี๊ยมแห่งนั้น ตอนที่ 29 หวังเหยียนเฟิงไอเบาๆแล้วพูดว่า ได้อยู่นะ ข้าคิดว่าเขามีโอกาสผ่านการทดสอบสูงมาก โอ้ ผลจากการตื่นของพลังดีขนาดนั้นเลยเหรอ กุยกุยเบิกตากว้าง ไม่แปลกใจเลยที่ท่านจะพาเขามาด้วย แต่ท่านก็ต้องดูแลเขาให้ดี พวกอสูรไม่เคยมีท่าทีดีๆต่อพวกเราเลย ระวังอย่าให้เขาก่อปัญหาได้ล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ถังซานนะรอบคอบพอสมควร หวังเหยียนเฟิงยิ้มและพูด ในสายตาของเขา ถังซานไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเด็กอีกต่อไป การสนทนาปกติระหว่างพวกเขา ทั้งคำพูดและอารมณ์ของถังซาน มักให้ความรู้สึกของคนหนุ่มที่มีวุฒิภาวะ กุยกุยยิ่งสงสัยมากขึ้น ดูเหมือนท่านจะมั่นใจในตัวเด็กคนนี้มากเลยนะ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จ ท่านวางแผนจะพาเขาไปเที่ยวในเมืองหรือเปล่า หวังเหยียนเฟิงพยักหน้า ครั้งนี้ที่พาเขามา ก็เพื่อให้เขาได้เห็นโลกกว้างนี่แหละ กุยกุยกล่าวว่า ก็ดีนะ ช่วงนี้เมืองเจลี่ค่อนข้างสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น ท่านมาถูกช่วงพอดี ถังซานอดไม่ได้ที่จะถาม ท่านป้ากุยขอรับ ในเมืองเกิดความขัดแย้งกันด้วยหรือ กุยกุยตอบว่า มีสิ ระหว่างเผ่าอสูรต่างๆ มักจะไม่พอใจกัน โดยเฉพาะเผ่าที่มีพลังใกล้เคียงกัน บ่อยครั้งจะโจมตีกันอย่างรุนแรงเพื่อแย่งชิงอันดับ เพราะอันดับที่ต่างกันส่งผลต่อทรัพยากรที่ได้รับต่างกันไปด้วย ดูอย่างเช่นเผ่าอสูรหมาป่าวายุกับเผ่าอสูรเสือดาวก็เป็นศัตรูกัน มักจะมีการต่อสู้กันอยู่บ่อยครั้ง และส่วนใหญ่อสูรหมาป่าวายุมักจะเสียเปรียบ ดังนั้นอย่าแพร่งพรายเรื่องการเปลี่ยนร่างอสูรหมาป่าวายุของเจ้าโดยง่าย เพราะเจ้าอาจจะเผชิญหน้ากับเผ่าอสูรที่เป็นศัตรูได้ พวกมันไม่เมตตาข้ารับใช้อย่างพวกเราหรอกนะ และถึงข้ารับใช้จะตายไปสักคน เผ่าอสูรหมาป่าวายุก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย ดังนั้นการไม่เปิดเผยเรื่องการเปลี่ยนร่างของตัวเองง่ายๆ จึงเป็นวิธีการดำรงชีวิตของข้ารับใช้แบบเรา เข้าใจไหม เผ่าอสูรเสือดาว เสือดาวจรัสแสง ทันทีที่ถังซานคิดได้ก็เอ่ยปากถามต่อทันที ท่านป้ากุย เผ่าอสูรเสือดาวก็อยู่ที่เมืองเจียลี่นี้ด้วยหรือขอรับ ใช่ บรรพบุรุษของพวกมันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน เมืองเจียลี่เป็นหนึ่งใน7เมืองหลักขนาดใหญ่ เป็นที่อยู่ของบรรพบุรุษจาก7เผ่าใหญ่ ที่อยู่ของบรรพบุรุษนั้นเป็นหัวใจหลักของตระกูลนั้นๆ เผ่าอสูรหมาป่าวายุและเผ่าอสูรเสือดาวก็เป็นหนึ่งในนั้น ถึงแม้ว่าแต่ละตระกูลจะเป็นสาขาย่อยๆของเผ่าหมาป่าและเผ่าเสือ แต่ก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองในเมือง แต่ที่อยู่จริงๆของบรรพบุรุษของเผ่าใหญ่ๆ จะอยู่ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ เผ่าใหญ่10เผ่าแรกเท่านั้น ที่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ในพื้นที่หลักของเมืองศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ของบรรพบุรุษของเผ่าอื่นนอกเหนือจาก10อันดับแรกนั้น สามารถอยู่ได้เพียงบริเวณพื้นที่รอบนอกเท่านั้น ถังซานฟังกุยกุยเล่าอย่างตั้งใจ เธออาศัยอยู่ในเมืองเจียลี่ และดูเหมือนจะรู้เรื่องราวต่างๆมากกว่าหวังเหยียนเฟิง ท่านป้ากุย ท่านเคยไปเมืองศักดิ์สิทธิ์ไหมขอรับ ถังซานถามด้วยความอยากรู้ กุยกุยส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่า ไม่เคยไปหรอก แต่เคยได้ยินมา ที่นั่นไม่ใช่ที่ที่ทาสทั่วไปสามารถไปได้ เพราะที่นั่นเป็นสถานที่รวมตัวของอสูรและภูตที่แข็งแกร่งที่สุดจากทั้งสองเผ่า แค่อสูรสักตัวจามครั้งเดียว ก็สามารถฆ่าพวกเราได้แล้ว มีคำกล่าวไว้ว่า เมืองแห่งนั้นใหญ่โตจนมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าเลยล่ะ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ หวังเหยียนเฟิงและถังซานก็กลับไปยังห้องพัก ถังซานนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง เพื่อฝึกฝนวิชา เขาสัมผัสได้ว่าการดูดซับพลังธรรมชาติที่นี่ทำได้รวดเร็วกว่าที่อื่น พลังธรรมชาติในเมืองเจียลี่เข้มข้นมาก นอกจากนี้ ถังซานยังค้นพบหลังจากเข้าเมืองมาแล้วว่า ระดับความเข้มข้นของพลังในแต่ละพื้นที่มีไม่เท่ากัน เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่หวังเหยียนเฟิงและถังซานทานอาหารเช้าเสร็จ ทั้งคู่ก็ออกจากโรงเตี๊ยมเพื่อไปยังที่อยู่ของบรรพบุรุษเผ่าอสูรหมาป่าวายุ ที่นั่นตั้งอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองเจียลี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ราบขนาดค่อนข้างใหญ่ พวกเขาต้องใช้เวลาเดินประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะถึง เพราะไม่สามารถวิ่งบนถนนในเมืองได้ ถังซานสามารถเห็นที่ตั้งของเผ่าอสูรหมาป่าวายุได้จากระยะไกล เหตุผลที่รู้ได้ในทันที เพราะบนกำแพงนั้นมีรูปปั้นหัวหมาป่าสีน้ำเงินขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางของหัวหมาป่ามากกว่า3เมตร ตั้งโดดเด่นอยู่บนยอดประตูทางเข้า แสงสีฟ้าอ่อนๆที่ส่องประกายออกมา ทำให้พลังธาตุลมในอากาศโดยรอบบริเวณนั้นชัดเจนขึ้น แม้กระทั่งลมที่พัดผ่านก็ดูเหมือนจะหมุนวนและผลักสิ่งที่เข้าใกล้ประตูให้ถอยห่างออกไป หัวหมาป่าสีน้ำเงินนั้นต้องเป็นหินลมขนาดใหญ่แน่ๆ มองจากภายนอกจะเห็นกำแพงยื่นยาวออกไปทั้งสองด้านอย่างน้อย100 เมตร และสูงถึง10 เมตร ปกปิดทุกอย่างไว้อย่างแน่นหนา จากภายนอกจะไม่สามารถมองเห็นอะไรข้างในได้เลย เมื่อเดินมาใกล้กำแพง ถังซานรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น จนทำให้หายใจลำบาก หวังเหยียนเฟิงนำถังซานเดินตามกำแพงไปเรื่อยๆ และเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ประตูใหญ่ ก็มีอสูรหมาป่าที่คาดว่ามีความสามารถระดับ4ที่รับหน้าที่เฝ้าประตูทางเข้า ประมาณ4ตัวออกมาขวางพวกเขาเอาไว้ ความสูงของแต่ละตัวมากกว่า2 เมตร หวังเหยียนเฟิงจึงเปิดเผยการเปลี่ยนร่างเป็นอสูรหมาป่าวายุของตัวเอง ร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้น และในดวงตาเปล่งประกายสีเขียวน้ำเงิน แสดงถึงสถานะของข้ารับใช้ของเผ่าอสูรหมาป่าวายุ เมื่อเห็นดังนั้น หนึ่งในเหล่าอสูรหมาป่าจึงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ หวังเหยียนเฟิงรีบพูดตอบว่า เรามาจากเมืองหมาป่าวายุ ครั้งนี้มาเพื่อส่งรายการเครื่องบรรณาการประจำปี ให้กับท่านผู้นำเผ่าอสูรหมาป่าวายุ รบกวนช่วยแจ้งท่านผู้นำให้หน่อยได้หรือไม่ เมื่อได้ยินว่าเขามาส่งรายการเครื่องบรรณาการ สีหน้าของอสูรหมาป่าวายุก็ผ่อนคลายลงบ้าง จากนั้นก็พูดว่า งั้นก็ตามข้ามาเลย พร้อมกับเดินนำทางเข้าไปข้างใน หวังเหยียนเฟิงจึงรีบตามไปทันที เมื่อถังซานเตรียมตัวจะเดินตามไปด้วย มือใหญ่ๆของอสูรหมาป่าก็ขวางหน้าเขาเอาไว้และพูดว่า เด็กคนนี้ไม่ต้องเข้าไป เจ้าจะเข้าไปทำไม หาที่ตายอยู่หรือ รออยู่ข้างนอกเถอะ ถังซานมองไปที่หวังเหยียนเฟิง ซึ่งเขาก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะถังซานยังเด็กเกินไป ทำให้พวกอสูรหมาป่าเหล่านี้ไม่เห็นความสำคัญ หวังเหยียนเฟิงจึงรีบพูดว่า ถังซาน เจ้ารอข้าอยู่ข้างนอกนะ ไปรอตรงนั้นก็ได้ ด้านหน้าที่อยู่ของตระกูลเผ่าอสูรหมาป่าวายุ มีพื้นที่กว้าง คล้ายๆกับลานเล็กๆ ตรงกลางลานมีต้นไม้ขนาดใหญ่ ที่ต้องใช้คนหลายสิบคนจึงจะโอบรอบได้ บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดของเมืองเจียลี่ ก่อนหน้านี้หวังเหยียนเฟิงเคยบอกถังซานว่า บรรพบุรุษของเผ่าใหญ่ๆหลายเผ่าก็อยู่ในบริเวณนี้เช่นกัน หวังเหยียนเฟิงส่งสายตาเป็นสัญญาณให้ถังซาน ว่าให้เขาเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น ไม่ต้องยืนอยู่ตรงหน้าประตูกับพวกอสูรหมาป่าวายุเหล่านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกพวกมันซักถามมากเกินไป หรือป้องกันไม่ให้ถังซานโดนพวกมันกลั่นแกล้ง ถังซานพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง แล้วหันหลังเดินออกไป อสูรหมาป่าเหล่านี้ไม่ได้สนใจเขามากนัก ดังนั้นมันจึงพาหวังเหยียนเฟิงเข้าไปด้านใน ถังซานรู้สึกงุนงงเล็กน้อย เขาคิดว่าเขาจะได้เข้าไปดูตระกูลของเผ่าอสูรหมาป่าวายุ เพื่อสัมผัสพลังของอสูรหมาป่าวายุระดับสูงๆ และสำรวจสถานที่ เตรียมการสำหรับการขโมยพลังสายเลือดของเผ่าอสูรหมาป่าวายุในอนาคต แต่กลับไม่คิดว่าแม้แต่ประตูก็ยังไม่ได้เดินเข้าไป เมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ขนาดใหญ่ปกคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ทำให้อากาศบริเวณนี้สดชื่นอย่างมาก ในส่วนของพื้นที่ใจกลางเมืองแห่งนี้ มีเหล่าอสูรเดินผ่านไปมาน้อยมาก ไกลออกไปยังมีคฤหาสน์อื่นๆอีกหลายหลัง ถังซานเลือกที่จะเดินอ้อมไปอีกด้านของต้นไม้ใหญ่ เพื่อหาที่นั่งรอหวังเหยียนเฟิง เพื่อไม่ให้อสูรหมาป่าที่เฝ้ายามประตูอยู่ให้ความสนใจเขามากเกินไป เมื่อเขามาถึงอีกด้านหนึ่งของต้นไม้และนั่งลง เขามองเห็นร้านค้าเล็กๆ อยู่ข้างถนนห่างออกไปไม่ไกล ที่นี่มีร้านค้าด้วยหรอ ร้านนี้ดูเหมือนจะแบ่งเป็นสองส่วน ด้านหน้าเป็นหน้าร้าน และด้านหลังดูเหมือนจะเป็นส่วนของที่พักอาศัย ที่หน้าร้านมีป้ายแขวนอยู่ว่า ร้านชานมเหมยกงจื่อ